เบิ่งพี่น้องดอกชวนชม เพิ่นได้ระบบน้ำแห้งคักนี่ พุ่ง โคตรเป็นดอก ติดดอก เอาตรงนี้ดีกว่านี่ ง่ายดี แต่เวลากิน Yaisom สิเอา เกสรออกค่ะบ่มัก ชอบกลิ่นเกสร ดอกอ่อนๆก็เอา อีกหน่อยก็สิได้ลื้อแล้วเอ้ยเสียดาย คุมต้นลิ้นจี้พี่น้อง กองไว้ก่อน ดอกใหญ่ๆ อืมงงบ่ เป็นเป็นพี่น้องนี่มาก นี่ ปุ้ย ยังบอกแก่อยู่ โอ้ยหัก โอ้ย หักหัก หลายหลายหลายมาก ไม่เอาออกก็ไม่ได้เบิ่งเลยกว่าพี่น้องเบิ่งเอาค่ะ คุมต้นลิ้นจี่ โอ้ มากหลายหลาย ดอกใหญ่ๆพร้อมที่จะบานหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย เกสร กลิ่น กลิ่นหอมฉุนพ้น บางคนก็ชอบ ไว้